Data Center ศูนย์ข้อมูลด้านพลังงาน จากความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นทุกปี เฉลี่ยปีละ 5.2% ของมณฑลไหหนาน หรือเกาะไหหลำ ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของจีน รัฐบาลมณฑลไหหนานจึงได้จัดทำแผนปฏิรูปพลังงาน ตั้งเป้าหมายการใช้พลังงานสะอาด จากก๊าซธรรมชาติ นิวเคลียร์ พลังงานหมุนเวียน สัดส่วน 50% ภายในปี 2030 และใช้พลังงานสะอาด 100% ในปี 2035 ดังนั้นจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าศูนย์ข้อมูลด้านพลังงานจึงมีความจำเป็นจะต้องเกิดขึ้น เพื่อให้มีการจัดการข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลอย่างถูกต้อง คณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปไหหนานจึงได้จัดทำศูนย์ข้อมูลไหหนาน Energy Data Center โดยมอบให้ไหหนาน Power Grid ลงทุนสร้างไหหนาน Energy Data Center เพื่อรองรับการเปลี่ยนอุตสาหกรรมพลังงานสีเขียวและคาร์บอนต่ำ การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล การใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด เป็นฐานข้อมูลในการพัฒนานโยบายด้านพลังงานของมณฑล และเพื่อเป็นศูนย์กลางรวบรวมข้อมูล และให้บริการด้านพลังงานของมณฑลไหหนาน ประกอบด้วย Data Center 4 ศูนย์ด้วยกัน ปัจจุบันไหหนาน Energy Data Center ได้พัฒนาแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อรองรับและสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด ทั้งการผลิตและการใช้ไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงถ่านหิน น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ และแหล่งพลังงานอื่นๆ โดยได้แสดงข้อมูลกำลังการผลิตติดตั้ง และพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้ของโรงไฟฟ้าต่างๆ ข้อมูลการใช้พลังงานของประชากร และบริษัทอุตสาหกรรม ข้อมูลสมดุลการผลิตและใช้พลังงาน ข้อมูลทางเศรษฐกิจและการค้าจากหน่วยงานของภาครัฐ เพื่อสร้างเป็นดัชนีเศรษฐกิจของเกาะไหหนาน เพื่อช่วยในการกำหนดแนวทาง การวางแผนพัฒนาพลังงานต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ และนำไปประยุกต์ใช้สร้างนโยบายที่แก้ปัญหาของแต่ละอุตสาหกรรมได้อย่างถูกต้อง รวมถึงการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากพลังงานต่างๆ ช่วยให้รัฐบาลมณฑลไหหนานสามารถติดตามและควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในพื้นที่ต่างๆ ส่วนประเทศไทย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ก็ได้จัดตั้งศูนย์พยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนขึ้น เพื่อนำข้อมูลการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ของผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็ก หรือ SPP จำนวน 29 แห่ง ที่เชื่อมต่อกับระบบของกฟผ.
มาวิเคราะห์และประมวลผล จากนั้นนำผลการพยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ไปวางแผนการผลิตไฟฟ้า ร่วมกับโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงประเภทอื่น ๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศ เป็นการนำข้อมูลด้านพลังงาน มาใช้วิเคราะห์และวางแผน ตอบโจทย์การบริหารจัดการพลังงานสีเขียวในอนาคต อย่างเป็นรูปธรรม นายธวัชชัย สำราญวานิช รองผู้ว่าการยุทธศาสตร์กฟผ.บอกว่า ในอนาคตหากสามารถนำข้อมูลการผลิตไฟฟ้าของผู้ผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมาก หรือ VSPP จากหน่วยงานอื่นๆมาร่วมประมวลผล ก็จะยิ่งทำให้การพยากรณ์จากพลังงานหมุนเวียนของประเทศมีความแม่นยำสูงขึ้น ส่งผลดีต่อการบริหารจัดการพลังงานของประเทศในภาพรวมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ประเด็นหลักถึงแม้ว่าเราอยากจะมาทราบในเรื่องของ Data Center เราก็เห็นแล้วนะครับว่า ต่อไปเนี่ยข้อมูลทางด้านพลังงานเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการที่ว่าจะนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ตัวอย่างของประเทศจีนที่เขาเล่าให้ฟังที่เกาะไหหลำเนี่ยก็คือเขาสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการpredict ในเรื่องของอัตราการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจได้นะครับ เพราะว่าเขาพูดชัดเจนนะครับว่าการใช้ไฟฟ้า electricity เนี่ยเป็นตัวชี้วัดหนึ่งเป็น index ตัวหนึ่งที่จะไปชี้ในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศเขาได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราเองเนี่ยอย่างที่กฟผ.เราทำอยู่นะฮะอย่าง Data ในเรื่องของทางด้านพลังงานเนี่ยเราก็นำมาใช้ประโยชน์เช่นกัน จะเห็นได้ว่าเรามีการจัดตั้งในเรื่องของศูนย์พยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนนะครับ หรือที่เรียกว่า RE Forecast Center ที่สำนักงานกลางกฟผ.นะครับ ซึ่งตัวนี้เองก็จะไปตอบโจทย์ในเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านพลังงานสีเขียวต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะว่าถ้าศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าของกฟผ.เนี่ยนอกจากที่ว่าเราจะพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟ 24 ชั่วโมงล่วงหน้า 6 ชั่วโมงล่วงหน้าแล้วเนี่ย การที่ว่าเราจะต้อง พยากรณ์ว่าการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเนี่ยจะเข้ามามีส่วนร่วม ในการผลิตแต่ละชั่วโมงอย่างไรบ้างเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกผ.เองก็ดำเนินการเรื่องนี้มาโดยตลอด
นอกจากนี้เองทางประเทศจีนก็ยังมีแผนปรับปรุงโครงข่ายระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงมากขึ้น เพื่อรองรับการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานในรูปแบบของโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับ เนื่องจากเป็นระบบกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่ที่มีต้นทุนการผลิตไฟฟ้าต่อหน่วยต่ำ เมื่อเทียบกับระบบกักเก็บพลังงานในรูปแบบอื่นๆ โดยนำพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตได้ในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าต่ำ สูบน้ำไปกักเก็บไว้ในอ่างเก็บน้ำตอนบน และปล่อยกลับมาผลิตไฟฟ้าในเวลาที่ต้องการ ทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าทดแทนพลังงานหมุนเวียนได้อย่างทันท่วงที ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยก็มีโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับรวม 3 แห่ง รวม 1,531 เมกะวัตต์ และมีแผนพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับในอนาคต เพิ่มขึ้นอีก 3 แห่ง ประมาณ 2,480 เมกะวัตต์ จะเห็นได้ว่าประเทศจีนกำลังมุ่งสู่ carbon neutrality อย่างเข้มข้น มีนโยบายที่ชัดเจนในการส่งเสริมการลงทุนพลังงานสะอาดทุกรูปแบบ ประเทศไทยเองก็เช่นกัน มีการกำหนดสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดไว้ในร่างแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าหรือ PDP 2024 ถึง 50% โดยกฟผ.เป็นองค์กรหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนให้มุ่งไปสู่เป้าหมายที่ได้ตั้งไว้